สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นการได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับ เทียบกับของเดิมนะครับ หรือว่าของเก่านะครับ ในหน้าจอนะครับท่านก็จะเห็นว่ามีโปรแกรม SolidWorks สอง เวอร์ชันนะครับ ถูกเปิดขึ้นมาเปรียบเทียบเอาไว้นะครับ ซึ่ง SolidWorks สองพันยี่สิบ นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ออกมาล่าสุดนะครับ ซึ่งผมได้ setting ค่า Graphic User Interface ให้มันเหมือนกันนะครับ ผมจะลองเปิดชิ้นอลองเปิดชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ สร้าง template ขึ้นมานะครับเทมเป็น part template นะครับ ด้วยโปรแกรม SolidWorks สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วทางฝั่งของ SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เปิดเป็น part template ขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเป็น part ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะเลือก save นะครับ ผมจะเลือก save ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะ save ว่า สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่ง save ในโปรแกรม สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะ save as นะครับ ไว้ที่เดสก์ท็อปเหมือนกันนะครับ ผมจะ save ชื่อไฟล์ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กด save ครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนที่มันเหมือนเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะทำไปทีละ step นะครับ เริ่มแรกก็ไม่ยังไม่ต้องใส่ Material นะครับ ทั้งสองโปรแกรมเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมเข้าไปที่ Top Plane ครับ เปิด Start ขึ้นมานะครับ ของ สองพันยี่สิบ นะครับ ของ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ เข้าไปที่ Top Plane เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมขนาด ร้อยคูณสองร้อย นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด ร้อยคูณสองร้อย เหมือนกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันของโปรแกรมสองตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ค่าของตัว ฟอนต์นะครับ ฟอนต์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ฟอนต์ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะคมชัดนะครับ จะมีความคมมากกว่านะครับ ใน โปรแกรมรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับผม อันนี้คือค่าที่ผม เห็นได้ชัดนะครับ จากการสัมผัสครั้งแรกครั้งนี้นะครับ แล้วใน สองพันยี่สิบ นะครับ ผมจะวาดวงกลมนะครับ diameter เท่ากับ ห้าสิบ ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าฟอนต์นะครับผมตัวอักษรจะมีความ คมนะครับ ตัวจะออกตัวน่าจะเท่ากันนะครับ แต่ว่าความคม ความหนานะครับ จะบางกว่านะ จะบางกว่า อันนี้ก็ เป็นความแตกต่างนะครับ ที่ยังไม่ได้ setting ค่าใดๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าดิบๆของทางทางทาง template ที่มาติดมากับโปรแกรมนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะ extrude นะครับทำการ extrude ขึ้นมานะหนาสักประมาณ สิบเก้า มิลนะครับ สิบเก้า มิลนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในฝั่งของโปรแกรม สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าทีนี้ในของ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็ทำการยืดออกมา สิบเก้า มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดโอเคนะ อ่า เราจะเห็น ว่าไม่มีอะไรต่างนะครับ ผมจะลองใช้เมาส์นะครับ ซูมเข้าซูมออกตัวนี้เพื่อดู frame rate นะครับ ดูที่ปลายเมาส์นะครับ frame rate อยู่ตรงนี้นะครับ frame rate ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย กว่านะครับ ซูมเข้าซูมออก ตัวนี้ล่ะนะครับ เท่าไหร่ ก็ น้อยนะครับ น้อยกว่านะครับ อ่า น้อยกว่านะครับ ผมน้อยกว่านะ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ หกสิบ อาจจะมีเหยียบร้อยนิดนิดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมัน ร้อยอ่า ร้อยกว่าตลอดเลยนะครับ เหยียบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ผมลองใส่วัสดุลงไปนะครับ ผมจะใส่วัสดุเป็นตัว อ่า brass นะครับผม brass นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะใส่ brush ลงไปนะครับ เราก็ยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ ทีนี้ ลองดู frame rate หลังจากที่ใส่วัสดุนะครับ ของ สองพันยี่สิบ จะได้อยู่ยืนพื้นอยู่ที่เดิมนะครับ ร้อยกว่านะครับผมเนี่ยร้อยกว่า ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่า ก็จะอยู่ไม่ถึงหลักร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ถึงหลักร้อยแล้วนะครับผม อ่า ไม่ถึงหลักร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ดู setting ของ อตัว setting ของผมนะครับ ว่ามันเป็น setting แบบไหน ก็ผมจะเซตค่ากลางไว้นะครับ ไม่ได้ set profile นะครับ ผมจะเซตค่ากลางไว้เท่านี้นะครับ ก็คือ ทั้งสองโปรแกรมเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ถ้าให้ผมเลือกใช้เนี่ย ก็คือผมคิดว่า สองพันยี่สิบ นะครับ มันยังเร็วกว่าอยู่นะครับ เนี่ย มัน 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 มันไปไม่ทันนะครับ มันไม่ใช่ไปไม่ทันหรอก มัน มันยังช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ และทีนี้ผมจะลองเปิดตัว Shadow นะครับ in Shaded Mode นะครับ ฝั่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะเปิดใช้งานเป็นแบบ อ่า วิว วิวนี้นะครับ โดยที่ให้มัน fit to screen นะครับ อ่า ให้มัน fit to screen นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เปิดวิวตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้มัน fit to zoom to fit นะครับผม มันก็ยังไม่ค่อยซูมนะ มาดูซิซูมเปล่า โอเค ซูม เราก็ยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นตัว Shadow นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Shadow แล้ว ดู frame rate นะครับ ยังคงอยู่ที่เกินร้อยนะครับผม อันนี้ล่ะ ก็เท่าเท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ดูว่าเปิด Ambient Occlusion นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Ambient Occlusion นะครับ เราจะเห็นได้ว่า อของทาง SolidWorks สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ยังอยู่เหยียบร้อยอยู่นะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผม แต่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะ อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดสิบ นะครับผม หกเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ อ่า หกเจ็ดสิบ นะครับ แล้วดู ตัวเส้นนะครับ ที่ขอบนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแตกต่างอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ไม่มีอะไรแตกต่างกันเนาะ ดูด้วยตาเปล่ามันดูไม่รู้หรอก มันต้องดูด้วยตัวเลขนะครับผม อ่า ทีนี้ผมอยากจะ เปิดเป็นตัว ลักษณะของสเก็ตนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ เปิดตัวสเก็ตขึ้นมานะ อยู่ในฝั่งนี้เนี่ยผมอยากจะใช้ อ่า เมื่อพลิกเนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาดำนะครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าด้วยเรื่องอะไรนะ แต่ว่า อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เปิดสเก็ตขึ้นมานะครับ อ่า เงาดำอีกเช่นเดียวกัน แสดงว่ามันคงจะเป็นเงาหรือเป็นอะไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนของทองเหลืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ เปิดเป็น hidden line visible นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะเปิดเป็น hidden line visible นะครับ อ่า แล้วผมจะวาดเป็นลักษณะของตัว หกเหลี่ยมนะครับ ขึ้นมานะครับ ห้าสิบ นะครับ ความโตนะครับ แล้วก็ ห่างจากเจ้าตัวนี้นะครับ ห่างจากวงกลมนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย หกสิบ นะครับ หกสิบ ก็พอนะครับ แล้วก็ให้มัน ตั้งฉากแบบนี้กันนะครับ โดยที่ให้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ make horizontal นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ เราจะทำให้มันเหมือนกันเนาะ แบบนี้นะครับ โดยที่ให้เจ้าตัวนี้นะครับ ยาว หกสิบ อ่า เราจะเห็นความแตกต่างข้อหนึ่งก็คือ ความคมของฟอนต์นะครับ ของตัวอักษรนะครับ อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด จะคมกว่านะครับ จะคมกว่า อ่า อันนี้ผมจะทำการ extrude ขึ้นมานะครับ เป็นระยะเท่ากับ สิบ นะครับ โดยที่ไม่ merge นะครับ สิบเก้า นะ โทษที สิบเก้า อ่า แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะทำการ extrude ขึ้นมานะครับ เป็นระยะ สิบเก้า เหมือนกัน แบบไม่ merge นะครับ อ่า แล้วเรามาเปิดตัว Shade with Edge นะครับผม Shade with Edge นะครับ อ่า ความแตกต่างข้อหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ แสงเงานะครับ ใน สองพันยี่สิบ เนี่ยมัน ไม่ ไม่ทราบว่ามุมกล้องหรือว่ายังไงนะ อ่า เดี๋ยวผมลองหมุนเจ้าตัวนี้ดูว่ามันดำไหม อ๋อ มันดำเหมือนกันเนาะ มันก็ เท่าๆกันแหละ ถ้างั้น โอเค ผมจะทำให้มันเป็นมุมไอโซเมตริกนะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็เหมือนกันอยู่ดีนะครับ ทีนี้เรามา ดูลักษณะของ อการ ทำงานเกี่ยวกับ Fillet นะครับ ลอง fillet ดูนะครับ สิบ ตัวนี้นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ show preview ด้วยนะครับ สิบ แล้วฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะ fillet อีกเช่นเดียวกันนะครับ Full Preview นะครับ สิบ อ่า และดู frame rate นะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับ อยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ร้อยกว่านะครับ กระโดดโลดเต้นเลยนะครับ frame rate ของ สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า ผมลองหมุนดูนะเนี่ย frame rate ดูตรงปลายเมาส์ผมนะครับ อ่า ดูตัวนี้นะครับ มัน เดี๋ยวเราลองเราลองเปลี่ยน scene นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยน scene เป็นแบบไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เปลี่ยน scene เป็นแบบไว้นะครับ ไว้ plane ไว้นะครับ แล้วก็เลือก isometric นะครับ อ่า ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ทุกอย่างก็ยังคง น่าจะเหมือนเดิมเนาะไม่ไม่มีอะไรแตกต่างในส่วนของ อ่าประสิทธิภาพเนาะ แต่เส้นนี่รู้สึกจะคมใช้ได้นะครับ ทั้งสองทั้งสองตัวนะครับ ก็ เดี๋ยววันหลังนะครับก็จะ มา มาใช้ SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด ให้มันเยอะขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยัง ยังมี frame rate ที่ ไม่ไม่น่าประทับใจนะครับ ถ้าเทียบกับ สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ มีอะไรสงสัยจะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ